สวัสดีค่ะมดนะคะ วันนี้นะคะมดก็จะมาแต่งหน้านะคะ ให้ดูกันนะคะ วันนี้นะคะมดยังหน้าสดๆอยู่เลยนะคะ ก็ ขั้นตอนแรกนะคะ วันนี้มดจะใช้เป็นรองพื้นนะคะของ Beauty Buffet ค่ะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่ง เวลาใช้อะค่ะ คือมันจะไม่ทำให้หน้าเราลอยขึ้นมานะคะ อย่างยี่ห้ออื่นๆนะคะ ก็จะทำให้หน้าเราดูลอยใช่ไหมคะ แต่ว่ายี่ห้อนี้ไม่ลอยเลยค่ะ ยี่ห้อนี้แบบพอเราตบแป้งก็จะพอดีเลยนะคะ นำมาวางบนหลังมือนะคะ วันนี้มดจะใช้เป็นมือ นิ้วนะคะ เกลี่ยให้ทั่วบริเวณผิวหน้าของมดนะคะ มดก็เริ่มตั้งแต่หน้าผากนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ ไม่มีฟองน้ำนะคะ ก็คือสามารถใช้สองนิ้วนะคะ นิ้วชี้นะคะ กับนิ้วกลางเกลี่ยได้เลยนะคะ เราก็จะมาเกลี่ยนะคะ วันนี้มดแต่งหน้าแบบเบาๆนะคะ เหมือนแบบ ได้ everyday look อะค่ะ คือได้ทุกๆวันเลยนะคะ เราสังเกตได้ว่ามดไม่ได้ลงรองพื้นหนานะคะ ตัวนี้เราใช้แค่บางๆนะคะ สังเกตได้ว่าก็จะเป็นเนียนเข้ากับผิวเราเลยนะคะ ตัวนี้จะไม่ลอยขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะแต้มบริเวณที่เรามี ริ้วรอยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระฝ้าหรือว่าสิวนะคะ นี่ค่ะ หลังจากเรา ทารองพื้นไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทั่วหน้าแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะมดจะชอบ ทำ เป็นลายดั้งนะคะตัวนี้นะคะ เราใช้นิ้วกลางนะคะ ทานะคะแล้วก็ไล่ไปที่ดั้งนะคะ โดยอันนี้นะคะเราก็ใช้เป็นโทนน้ำตาลนะคะ เราก็จะได้เป็นสันขึ้นมาแล้วนะคะ จากที่เราไล่จมูกนะคะ มดจะเป็นคนที่ มีเนื้อตรงนี้นะคะเราก็จะใช้ในโทนสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ ไหลนะคะบริเวณตรงนี้นะคะ ช่วยทำกรอบหน้านะคะให้หน้าเราดูเรียวขึ้นนะคะ ช่วยลบกรอบหน้าได้นะคะ จะสังเกตได้ว่าหน้ามดดูเรียวขึ้นนะคะ